วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสิบสามนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นางสาวปวรรณรัตน์ ทังสุพานิชและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินจากการประกอบธุรกิจจำหน่ายอุปกรณ์โรงสีข้าวซึ่งปิดกิจการแล้วโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางมาลีตั้งศิลป์ประธานกรรมการโรงแรมแม่น้ำรามาดาพลาซาและประธานกรรมการมูลนิธิตั้งศิลป์อุปถัมภ์และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร รองศาสตราจารย์สิริเดชสุชีวะประธานสภาคณบดีคณะครุศาสตร์ศึกษาศาสตร์แห่งประเทศไทยนำคณะผู้บริหารสภาคณบดีประธานสภาคณบดีเกียรติยศและผู้ได้รับรางวัลดีเด่นแห่งชาติทางครุศาสตร์ศึกษาศาสตร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานประกาศเกียรติคุณและโล่เกียรติคุณ ในโอกาสนี้รองศาสตราจารย์สิริเดชสุชีวะประธานสภาคณบดีคณะครุศาสตร์ศึกษาศาสตร์แห่งประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยด้วย